อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ขอชมนะฮะอันนี้คือรายการตอนเช้าคุณสิริพรใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าคุณ
อืม
รายการตอนบ่ายคุณ
จิราพร ครับ
วิโรจน์
ครับ
ครับ
อันนี้นี่ อันนี้ก็น่าทั้งสาระดีมาก
อันนี้เรื่องวัคซีน
อืม วัคซีนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของวิโรจน์เนี่ยอยากให้ชวนไปฟังก่อนคุณผู้ชมอาจจะไม่ทันได้ติดตามในช่วงของสสจิราพรเมื่อสัก
ใช่ เออ อ่า โอเค
ครับ
ครู่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะฮะสสจิราพรสินธุไพรอภิปรายเรื่องของเหมืองทองอัคราที่เป็นโรงเป็นศาลกันต้องเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันบางช่วงบางตอนเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะครับ
คดีเหมืองทองอัคราก็คือสุดท้ายแล้วอย่างไรประเทศไทยก็ต้องจ่ายค่าโง่ค่ะอย่างไม่มีทางเลือกไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะจ่ายในรูปแบบของการแพ้คดีหรือต้องจ่ายในรูปแบบของการเอาทรัพยากรของประเทศไปแลก ซึ่งในกรณีนี้อาจต้องเป็นมูลค่าที่มากมายมหาศาลมากยิ่งกว่าค่าโง่ค่ะ และเป็นการเอาเงินมหาศาลนี้เอาผลประโยชน์มหาศาลนี้ไปแลกเพื่อคนคนเดียวค่ะ คือการแลกให้พลเอกประยุทธ์เอาความผิดออกจากตัวเองเพื่อรักษาอำนาจเพื่อรักษาตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแล้วโยนภาระบาปให้ประเทศและประชาชนต้องมารับผิดชอบแทนคดีเหมืองทองอัคราค่ะคือใบเสร็จความเสียหายชิ้นสำคัญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านต้องรับผิดชอบ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันขอให้ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศค่ะ จับตาดูวันลงมติไม่ไว้วางใจให้ดีค่ะ ถ้าสสคนไหนที่โหวตสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ เท่ากับว่าสสคนนั้นกำลังสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เอาทรัพยากรเอาแผ่นดินไทยไปยกให้บริษัทเอกชนต่างชาติเพื่อแลกกับการให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากความผิด และขอให้ทุกท่านประชาชนทุกท่านจดจำชื่อสสคนนั้นไว้ให้ดีคดีเหมืองทองอัครา พลเอกประยุทธ์เป็นคนเริ่มต้นด้วยตัวเองค่ะ ในประเทศนี้มีพลเอกประยุทธ์ คนเดียวค่ะที่อำนาจเบ็ดเสร็จใช้มาตรา สี่สิบสี่ นี้ได้ออกคำสั่งที่กำลังจะทำลายประเทศ จนย่อยยับ สร้างคดีที่เป็นตราบาปให้กับประเทศไทย กำลังทำลายโอกาสประเทศชาติและประชาชนอย่างไม่มีชิ้นดีและด้วยความผิด ใหญ่หลวงนี้ค่ะดิฉันจึงไม่อาจ ไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปแม้แต่วินาทีเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าให้อาจารย์วิเคราะห์ตัวของผู้อภิปราย ตั้งแต่บุคลิกน้ำเสียงท่าทาง
อืม
สาระ คะแนนเป็นไงอาจารย์ กับคำถาม
ผมว่าดีเอาทีละคนก่อน
ครับ
ครับ
นะครับคุณจิรพรเนี่ยผมก็คิดว่าแกนุ่มนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ใบ เนื้อหาต่างๆใช้ได้
ครับ
แล้วก็ที่ใช้ได้มากกว่านี้ก็คือว่านำเอาสาระเนี่ยซึ่งจะสร้างเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก barrier คืออุปสรรคต่อการตอบ
ครับ
นะฮะอย่าง นายกเนี่ยนะฮะก็ผมยังอยากรู้ว่าท่านนายกจะตอบยังไง
ครับ
เพราะว่าที่มาสรุปนะฮะทางใดทางหนึ่งนะฮะถ้าเป็นไปตามที่บอก โดนเล่นงานแน่เลย
ครับ
เพราะทั้งคู่นะฮะมีแต่รัฐบาลถูกกระทบ
ครับ
อันนี้ก็ต้องขอชมนะฮะว่าแต่นี่โอเค
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจที่จะเกิดขึ้นก็คือว่านายกสังเกตดูนะฮะด้านหนึ่งนะฮะจะมีการตอบ นะฮะคุณจิรพรตอนหลังบอกไม่ตรงประเด็นเลย
ครับ
ฮะ
จำได้ไหมครับ
คือพอตอบแล้วขอให้ตอบใหม่อย่างเงี้ยฮะ
อ่าปรากฏว่านายกก็ตอบแบบนี้ฮะก็คือคงทำการบ้านมาแล้วก็ ในตอบนี้คือทำอย่างนี้ท่านก็ตอบในลักษณะนี้คือฟังผมฟังแล้วนะฮะการตอบแบบนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันถือว่าตรงประเด็นแต่การสื่อสารให้ประชาชนเนี่ยมันใช่ง่าย
ครับ อืม
อืม
เช่นท่านก็บอกในลักษณะไม่ตอบตรงๆว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ครับ
อืม
แต่บอกว่าให้การตัดสินใจเนี่ยมันคิดถึง รวมและการตัดสินใจสองครั้งซึ่งฟังดูแล้ว แตกต่างกันเช่นครั้งแรกบอกยังไงก็ไม่มาให้เปิดเหมือง
ครับ
อืม
ในที่สุดเปิดเหมือง
ครับ
คุณครับเงื่อนเวลามันต่างกันนะ
ครับ
อืม
เพราะเงื่อนเวลาต่างกันเรื่องของเงื่อนไขทางเศรษฐกิจก็ต่างกัน
อืม
เพราะในกรณีมันก็ต้องบอกว่าเอา ผลประโยชน์แห่งชาติเป็นตัวตั้งตอนแรกผมก็ปิด
ครับ
แต่พอดูไปสักพักหนึ่งนะฮะมาถึงการแข่งขันเนี่ยถ้าการมีการเล่นงานแบบนี้อาจจะมีการปรับ
ครับ
ซึ่งถ้ามองในแง่ประชาชนที่เข้าใจนะฮะมันก็โอเคเพราะว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้ยังไม่ใช่ในเมืองนอกเนี่ยคุณจะได้ชัดนะบอริสจอนสันยิ่งเห็นชัดเลย
ครับ อืม
บอกกับยุโรปอย่างหนึ่งเอาเข้าจริงๆเบี้ยวยุโรปอย่างหนักเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็เบี้ยวแม้กระทั่งภายในขึ้นมา
อืม
แต่ปัญหาที่มีต่อประชาชนก็คือในที่สุดผลบั้นปลายจะออกมาเป็นไงบ้างเพราะ
ครับ
อืม
ท่านนายกก็ตอบแบบนี้แต่ว่ามันจะมีประเด็นปัญหาว่าการสื่อสารที่เมื่อวานเราคุย
ครับ
พอตอบแบบนี้ฟังดูแล้วไม่เคยตรงเท่าไหร่
ครับ
นะแต่ที่ท่านนายกตอบก็คือไอ้เรื่องเวลาที่มันต่างกันนะเราไม่ได้มองเพียงจุดเดียวจุดหนึ่งในเรื่องนี้
เออ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางฝ่ายค้านก็คือทางด้านนี้ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้มาก
ในขณะที่ผู้กล่าวหาเนี่ย
อืม
ทำการบ้านมาอย่างดี
ใช่
ครับ
ลำดับเหตุการณ์ซักซ้อมก่อนที่จะมาพูด
ใช่ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็ตรงกันข้ามกับผู้ที่จะมาตอบ
อ่า
ไม่ได้ทำการบ้านมาเพราะเพิ่งมารู้ข้อสอบเมื่อวานหรือวันนี้ใช่ไหมอาจารย์เพิ่งมารู้ข้อสอบ
เออ อ่า ทำการบ้านแบบกว้าง
กว้างๆทีนี้ก็ก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะส่งข้อมูลให้
กว้างๆกว้างๆใช่
ๆอ่า
ขาดการลำดับความ
ใช่
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่อง
อืม
ใช่
นะครับพอขาดการเล่าเรื่องปั๊บมันก็จะจะเกิดอาการอย่างที่อาจารย์ว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า
ซึ่งสมมุตินะว่าว่านายกตอบตอบจริงตอบจากใจแต่ว่าข้อมูลที่ออกจากใจกับสิ่งที่ขาดการลำดับ
อ่า อ่าอันนี้แพ้ทันทีเลย
โอ
นะครับในแง่นี้เพราะฉะนั้น
เออ้
ครับ
การที่ผมก็ไม่แปลกใจว่าในแง่การเมืองและไม่ใช่ชั้นนี้
อืม
ผมเห็นหลายครั้งแล้ว
ครับ
ถ้ามันมีอะไรสเปเฉพาะเจาะจงการจะตอบไม่ใช่ของง่ายเลยเ
ครับ
ครับ
พราะในกรณีก็คือใช้วิธีอะไรครับตอบกว้างเลย
ให้เป็นเหตุผล
อืม
นะครับเอาขึ้นมาใช่ครับ
กว้างๆไว้ ว่าเพราะอะไร
เอาเพราะอะไร
นายกลุกขึ้นตอบโดยที่ไม่มีภาพมาประกอบ
ไม่มีฮะ
อืม
ในขณะที่ผู้อภิปรายมีคลิปมีภาพมาเล่าเรื่อง
อ่า ใช่ ใช่
ใช่
มันก็ดูให้เห็นว่าคำถามมันชัด
ใช่
ฮะ
คำตอบ
ใช่
ไม่ชัดเท่าคำถาม
ใช่ครับ
อืม
จริงๆเรื่องนี้อาจารย์ครับถ้าถ้าเราไปดูลึกๆเนี่ยนะถ้าแบบเตรียมการเนี่ยนะเราจะเห็นว่า ทำไมพลเอกประยุทธ์จึงออกคำสั่งระงับ แต่ว่าผู้อภิปรายจงใจที่จะใช้คำว่าปิดนะ
อืม
ปิดเหมืองนะ
อืม
ใช่
ครับ
อันนี้คำนิดเดียวนะ
ใช่
นิดเดียว
ปิดกับระงับคนละเรื่องกันนะ
ใช่
อืม
นะครับถ้าไปดูก็คือว่า คือผมตามเรื่องเหมืองทองอัคราเนี่ย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆครับอาจารย์เพราะเรา
อืม
ครับ
ทำข่าว
อืม
แล้วชาวบ้านคุณสิทธิพจน์เกบุย
ใช่
ฮะ
ผู้สื่อข่าวจังหวัดพิจิตร
ครับ
อืม
แกเล่าให้เราฟังทุกวันทุกวันทุกวันเราต้องรู้ว่าเออชาวบ้านส่วนหนึ่งชอบก็คือเขาทำอยู่ในใน
อืมอืมอืม ต้นสายปลายเหตุ
อืม
เหมือง
ครับ
ชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่ชอบ
อืม
ก็คือได้รับผลกระทบแล้วก็ขัดแย้งกันมา
อืม
แล้วก็มีปัญหากับกับทุกรัฐบาลมา เอ็น จี โอ ก็ไปเข้าข้าง
ใช่
กลุ่มกลุ่มที่ได้รับผลกระทบใช่ไหมอาจารย์นะครับแต่พอพอพลเอกประยุทธ์มาปั๊บก็ตูมเลย
ผมติดอ่าอ่า
ครับ
พอตัดสินใจปั๊บกลายเป็นถูกฟ้องพอถูกฟ้องกลายเป็นผิด
ใช่
มันจะแก้ยังไงอาจารย์
ก็นี่ครับคุณไม่มีทางแก้
อืม
คือมันเป็นไปตามนั้นหน้าที่ของรัฐบาลก็คือว่าอะไรฮะคุณแก้ที่จุดนั้น
ครับ
แล้วก็ประเมินสถานการณ์สถานการณ์มันไม่ใช่หยุดนิ่งสถานการณ์มันเขาเรียกว่ามีพลวัต
ครับ
พอพลวัตมาถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยถึงจุดนั้นคุณต้องทำ ทางการทางเรียกว่าทางเลือก
ครับ
พอมาถึงจุดนี้มันคนละจุด
ครับ
การเปลี่ยนแปลงที่จุดนี้รัฐบาลก็มีหน้าที่จุดนี้ผมบอกว่าให้ระงับ
ครับ
นะฮะแต่พอมาถึงจุดนี้แรงกดดันต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นก็ต้องมาตัดสินใจว่าเฮ้ยที่เราระงับไว้นะฮะ มันเป็นบวกหรือเป็นลบ
ครับ
แล้วก็มองจากประชาชนเป็นตัวตั้งที่ประชาชนมีสองกลุ่มอะ
ฮะ
สองกลุ่ม
เพราะฉะนั้นพอสองกลุ่มปั๊บนะคุณทำยังไงต้องถูกอีกกลุ่มหนึ่งด่าแม่แน่นอนเลยใช่ไหมนึกออกครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็ต้องมาดูว่าคงสองกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม
ฮะ
พอเป็นยังไงบ้างรัฐบาลที่ถูกต้องก็คือในบางครั้งนะยอมให้บางกลุ่มนะครับต่อว่า
อืม
อืม
แต่ว่าเอาภาพรวมเป็นตัวตั้ง
ครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดสังเกตดูในเมืองไทยเวลาจะทำเรื่องเกี่ยวเขตการค้าเสรีรัฐบาลทำไม่ได้ทุกทีเ
ครับ
อืม
พราะจะมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
อ่า
ทั้งทั้งที่จริงๆนะฮะการที่ทำเนี่ยจะดีสำหรับทั่วไป
ครับ
แต่ถ้าดูเป็นจุดๆๆในกรณีนี้เวียดนามทำได้เราทำไม่ได้
อ๋อ อืม
เพราะจุดนี้เป็นตัวที่อธิบายในการเมืองยากมาก
ต้องมาชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบนี้ก็เป็นความเก่งนะครับแล้วก็เป็นสันติฝ่ายค้านที่เก่งก็คือเอาเรื่องของแต่ละตอนแต่ละตอนแล้วมาบอกเลยว่าทำไมคุณตรงนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
ตอนนี้ทำไมเป็นแบบนี้
ครับ
คือฟังดูเหมือนขัดแย้งแต่ว่าถ้าในแง่ของการตัดสินใจในแง่ก็เรียกว่านโยบายสาธารณะหน้าที่จุดหนึ่งการเวลาที่มันเปลี่ยน
อืม ฮะ ครับ
ครับ
ในเงื่อนไขตัวนี้เปลี่ยนยังไงบ้างเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คงจะเป็นเหตุผลนั่นหนึ่งเพราะท่านนายกก็คือตอบไม่ตรง
อืม
อืม
ครับฟังดูถ้าเป็นทีละตรงก็คือตอบทีละจุด
ครับ
ที่ตอบทีละจุดเนี่ยจะมีประเด็นปัญหาทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือมองให้เห็นภาพกว้าง
อ่า ครับ
แต่ว่าการ present เนี่ยคนจะเข้าใจไม่ใช่ของง่ายนัก
โอ้
นะแต่ท่านก็พูดในแง่กว้างบอกว่าเราไม่ได้คิดถึงฝ่ายเดียวนะฮะคิดถึงโอ้โห
ครับ
อืม
หลายหลายฝ่ายที่คุณถนอมได้พูดถึง
ครับ ครับ
แล้วก็พยายามตัดสินใจที่ตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีก็คือพูดง่ายในการที่จะอ่าอย่างนี้นะฮะภาพที่ออกมาเนี่ยผมก็คิดว่าท่านนายกก็ตอบได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามองจากคนทั่วๆไปผมคิดว่าการแสดงออกและการรับรู้ทางด้านฝ่ายค้านรู้สึกจะได้เปรียบทางด้านของรัฐบาลในส่วนนี้
ครับ
อืม
เพราะเขาสามารถที่จะทำการบ้านและจุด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 ขึ้นมาได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าการจะใช้ไม่ใช่ของง่ายนะ
อืม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่แล้วแล้วก็อย่างที่คุณบอกคนหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าการบ้านจะเป็นยังไง
ครับ
อีกฝ่ายนึงก็จะลงรายละเอียดเพราะฉะนั้นในที่นี้รัฐบาลก็คงจะอยู่ในฐานะจะลงรายละเอียดไม่ใช่ง่ายเพราะว่า
ไม่ทันท่วงที
มันมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ถามอาจารย์นิดหนึ่งอันนี้ถ้าเราเอาการเมืองวางไว้ก่อนนะ
ครับ ครับ
ครับครับ
นะครับว่าเอาละฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่เขาโต้กันเรื่องประเด็นนี้นะวางไว้นะครับแต่ว่าถ้ามองในมิติของอาจารย์ที่ติดตามเรื่องของเหมืองทองเนี่ย
ใช่ครับ
อาจารย์ว่าที่สุดแล้วมันจะจะออกแนวไหน
ผมคิดจริงๆนะฮะในแง่นี้รัฐบาลมีหน้าที่ตัดสินใจเขาเรียกว่าประโยชน์สาธารณะแต่ประโยชน์สาธารณะคุณครับมันคือประโยชน์ของกลุ่ม
ครับ อืม
เพราะรัฐบาลจะต้องทำยังไงครับก็คือภายใต้สิ่งที่เขาเรียกว่าผลประโยชน์เขาเรียกว่า รวม
ครับ
เขาเรียกว่า absolute ตรงนี้ยากมากเพราะผลประโยชน์สาธารณะนะฮะถ้ามองเป็นจุดๆตรงนี้เสียตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นถ้าใครทำได้ก็คือได้ทุกจุดไอ้ที่ไม่ได้แมวเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องบันนี้จุดนี้แพ้จุดนี้ชนะเล่าผลรวมพอผลรวมปั๊บเนี่ยนะฮะในกรณีคุณทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ
อืม ครับ อืม
โดยผลรวมก็คือกลุ่ม กลุ่มที่ไม่พอใจยังอยู่กับคุณอยู่เลย
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมก็คิดว่าการตัดสินใจอันนี้นะฮะมันก็เป็นหน้าที่ของของรัฐบาลที่จะต้องทำการบ้านต่อ
ครับ
ให้รู้ว่าที่การตัดสินใจเนี่ยมันมีผลประโยชน์ต่อสาธารณะในภาพรวมยังไงบ้างแล้วก็ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถเอาใจได้ทุกกลุ่มได้
ระหว่างระหว่างการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่อาจารย์ว่าแน่นอนมันจะมีคนที่เห็นต่าง
ครับ ใช่ครับ
นะครับผลประโยชน์เอาที่ว่าได้ผลประโยชน์สูงสุดเอาทางนี้แต่ว่าก็จะมีคนเห็นต่างที่ก็มา
ใช่ครับ แตกต่างครับ
วิพากษ์ติติงซึ่งมันก็มีเหตุมีผลต้องฟังเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับทีนี้อาจารย์ครับถ้าจะมองในมิติว่า ถ้าเราตัดสินใจไปแล้วซึ่งผู้นำต้องตัดสินใจ
ครับ
พอตัดสินใจไปแล้วปั๊บเนี่ยถ้าไม่มีผลประโยชน์ส่วนตน
ใช่
แล้วก็เดินหน้าไป
ใช่ครับ
อันนี้สังคมจะยอมรับ
ใช่ครับอันนี้มัน
แต่ว่าถ้าตัดสินใจแล้วมีผลประโยชน์ส่วนตัวต่อให้สังคมได้ประโยชน์
ใช่ครับอันนี้ ดีมากสองเรื่อง
อ่า
ผลประโยชน์นะครับในแง่ของดีที่สุดก็คือไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวเลย
อืม
อืม
อันนี้ก็ตอบได้แต่ทั้งทั้งที่ตอบวันนี้ได้
เป็นสาธารณะหมด
ครับ
ผลประโยชน์ของสาธารณะสาธารณะมันไม่มีทางที่จะเห็นตรงกันเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นฝ่ายที่ถูกกระทบเขาก็บอกว่าเป็นสาธารณะ
ครับ
ก็เหมือนกับเหมืองทองมีสองกลุ่มกลุ่มนึงอยากได้
อ่า
อีกกลุ่มนึงว่าทำลายสภาพแวดล้อม
ครับ
ครับ
ใครชนะใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างน้อยที่สุดมันก็ช่วยไปได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดมันมีส่วนตัวด้วยอันนี้ตอบยากเหมือนกันทั้งทั้งที่เรามองสาธารณะนะ
อืม
เข้าใจไหมครับอันนี้จะยากที่สุดเลย
ครับ ครับ
คือมองจริงๆสาธารณะเลยเพราะเออในสาธารณะเนี่ยมันตรงกับเราขึ้นมาด้วยอันนี้ในทางการเมืองจะตอบยากมากเลย
อืม
อันนี้ถ้าไปดูผู้ผู้ที่มีเกี่ยวข้องกับหุ้นของบริษัทเนี่ย ก็มีฝ่ายการเมืองอยู่ในนั้นนะ
ก็ทับซ้อนกันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใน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 บริษัท
ครับ อืม
ที่มีปัญหานะ
ที่ที่ผมว่าตอบยากไง
ใช่ใช่มีนะครับ
เออ แต่จริงๆพอพูดในแง่ดีก็คือว่ามีการเปิดเผยข้อสอบแบบนี้เนี่ยการแก้ไขปัญหาอาจจะมองได้รัดกุมมากขึ้นก็ได้ใช่ไหมฮะของการแก้ไขปัญหาจริงๆในอนาคตว่าจะทำอย่างไรไม่ต้องมองถึงการไม่ไว้วางใจในตรงนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่าข้อดีอยู่อย่างหนึ่งการที่ทางฝ่ายค้านดำมาดูกันเนี่ยมันจะแสดงเขาเรียกว่าแสดงออกนะว่าประโยชน์สาธารณะ ขอให้มันออกมาอย่างที่เราคุยกัน
อืม
ครับ
อย่ามีอะไรที่อยู่ในนั้น
ครับ
ในอยู่ในนั้นทั้งที่คุณอ้างสาธารณะจริงๆอ้างสาธารณะจริงๆนะฮะ
อืม
ครับ
แต่คนนะฮะอาจจะไม่ได้เชื่อคุณ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ถ้าไม่มีตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
การที่จะอธิบายยังได้ง่ายกว่า
ครับ
แล้วก็ที่ง่ายกว่ายังไงก็ต้องมีฝ่ายไม่เห็นด้วยแต่อันนี้ก็โอเคครับเพราะว่าทุกแห่งมันเหมือนกันหมด
ไม่เห็นด้วย ฮะ